วิริยะก้าวหน้า ในการประคองรากฐานมั่นคงบ่มเพาะคุณธรรม บทที่สอง เหตุปัจจัยแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพระศรีอริยเมตไตรย จุดประสงค์บท พระอนุตตรธรรมมารดา ทรงบัญชาให้พระศรีอริยเมตไตรยดูแลงานใหญ่ แห่งการจัดเก็บงานสมบูรณ์ในยุคปลายหยาง เป็นการเริ่มต้นของเหตุปัจจัยแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่ ของการปรกโปรดอย่างกว้างขวางในยุคปลายหยาง พวกเราจะต้องเข้าใจถึงการฟ้ากระชับมั่นในสายทอง บำเพ็ญธรรม วิถีแห่งพระศรีอาน ร่วมสร้างสรรค์วิสุทธิภูมิบนโลกมนุษย์ให้ปรากฏ ขึ้นจริง จึงจะกลับคืนสู่ อนุตตรภูมิกับเฝ้าองค์มารดาได้โดย การนำพาของพระศรีอริยเมตไตรย คำนำ เวไนยยุคท้ายมากด้วยกิเลส หวังวอนได้รับการปกโปรดฉุดช่วย เวไนยยุค เวไนยยุคปลายพระกัปมีพร้อมด้านวัตถุ สิ่งอำนวยความสะดวก แต่มีความกัดกลุ่มกังวลมากมายที่ไม่อาจขจัดได้สิ้น ไม่ว่าจะเป็นความกัดกลุ่มในด้านดำเนินชีวิต อารมณ์และความทะยานอยาก ท่วมล้น สัมพันธภาพระหว่างบุคคลเกิดความสับสนวุ่นวาย ปัญหาต่างๆเหล่านี้ทำให้ชีวิตหลงเลือนทิศทาง และเต็มไปด้วยความทุกข์ระทม ผู้คนจึงต้องต่างหวังวอนให้ชีวิตพ้นจากพันธนาการเหล่านี้ได้รับอิสระเสรีอย่างแท้จริง ธรรมวิถีแบบใดเหมาะที่สุดกับความต้องการของเวไนยในยุคนี้ ในปัจจุบันเป็นยุคที่มีการศึกษาอย่างแพร่หลาย องค์ความรู้มีการพัฒนา ผู้คนจึงมุ่งแสดงหาวิธีต่างๆในการบำเพ็ญเพื่อหาที่พึ่งทางจิตใจ แต่ทว่าท่ามกลางธรรมชาติธรรมวิถีที่มีอยู่หลากหลายแบบใดจึงจะเหมาะสมที่สุด กับความต้องการของเวไนย และสามารถนำมาใช้ ในการดำเนินดำรงชีวิตในยุคนี้ อีกทั้งสะดวกเรียบง่าย และสามารถบำเพ็ญได้โดยไม่ต้องละทิ้งจากครอบครัวและการงาน ในสัพพธรรม บุญกริตสูตร บันทึกไว้ว่าพระพุทธเจ้า ทรงอุบัติมาในโลกด้วยเหตุปัจจัยแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่ เหตุปัจจัยแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ก็คือการได้รับการจุดประกายญาณทัศนะแห่งพุทธะ ได้เห็นญาณทัศนะแห่งพุทธะ ได้รู้ซึ้งญาณทัศนะแห่งพุทธะ และดำเนินในญาณทัศนะแห่งพุทธะ นั้นหมายถึงการทำให้เวไนยตื่นแจ้ง มีปัญญาเฉกเช่นเดียวกับพระพุทธะ สามารถล่วงพ้นเกิดตาย ในปัจจุบันหมื่นศาสตร์ต่างเฟื่องฟู จะมีธรรมวิถีใดที่ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนานำมาใช้ในการบำเพ็ญปฏิบัติ อีกทั้งหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง สอง เหตุปัจจัยของพระศรีอริยเมตไตรย การอุบัติของพระศรีอริยเมตไตรยที่ผ่านมา อวตารเป็นราชาธรรมรุจิในสมัยพระบุษพุทธเจ้า บำเพ็ญเมตตาสมาธิไม่บริโภคเนื้อเวไนย ในอนันต์กับอดีต มีมหาราชาองค์หนึ่งนามว่าราชาธรรมรุจิแคว้นเล็กแคว้นน้อยมากมายอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์ หนึ่งในนั้นคือแคว้นกสิกะ ซึ่งเป็นที่ประสูติของพระบุษพุทธเจ้า เนื่องจากเจ้าแคว้นกสิกะ และเหล่าขุนนางมีความเลื่อมใสศรัทธาในการอุปถากพระบุษบุษพุทธเจ้า และเหล่าสาวก จึงไม่ได้ส่งเครื่องบรรณาธิการแก่ราชาธรรมรุจิตามกำหนดเวลา ทำให้ราชาธรรมรุจิพิโรธ จึงนำทัพไปโจมตีแคว้นแคว้นกสิกะด้วยพระองค์เอง เจ้าแคว้นกสิกะหวาดกลัวมากจึงนำเหล่าขุนนางไปเข้าเฝ้าราชาธรรมรุจิพร้อมกับเครื่องบรรณาธิการ แล้วชี้แจงถึงสาเหตุที่แท้จริงตามที่พระบุษพุทธเจ้าชี้แนะไว้ เมื่อราชาธรรมรุจิได้ฟังแล้วจึงกล่าวว่า รอให้ข้าไปพบพระบุษพุทธเจ้าแล้วค่อยมาตัดสินโทษกับเจ้า ราชาธรรมรุจิจึงนำเหล่าขุนนางมายังที่พำนับของพระบุษพุทธเจ้า เห็นสาวกมากมายกำลังนั่งสมาธิลายล้อม ลายล้อมพระบุษพุทธเจ้า มีพระภิกษุรูปหนึ่ง สู่เมตตาสมาธิ รอบกายเปล่งรัศมีเจิดจรัส มีความสง่างามยิ่งนัก ราชาธรรมรุจิเกิดความประทับใจอย่างมากจึงถามพระบุษพุทธเจ้าว่าภิกษุรูปนั้นกำลังเจริญสมาธิอะไร พระบุษพุทธเจ้ากล่าวว่าเจริญเมตตาสมาธิ ราชาธรรมรุจิยิ่งมันเกิดความเลื่อมใสศรัทธาตั้งปณิธานขอบำเพ็ญเมตตาสมาธิ ราชาธรรมรุจิก็คือพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง ในคัมภีร์ เต้าเฉิงเปิ้งซิง ชินตี้กวนจิง บันทึกไว้ว่า พระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ ตั้งแต่อนันต์กับอดีต ก็บังเกิดจิตเมตตาไม่บริโภคเนื้อเวไนย จึงเป็นที่มาของนามเมตไตยะ บอกให้รู้ว่าทุกภพทุกชาติของพระศรีอริยเมตไตยะ โพธิสัตว์บำเพ็ญเมตตาสมาธิ จึงมีพระนามว่าเมตไตยะ อวตารภาคเป็นพระอชิตะในสมัยพระสักยมุนีพุทธเจ้า ลักษณะเหมือนดั่งปุถุชนทั่วไป ยังไม่ได้ตัดสิน เอ่อ ตัดซึ่งกิเลส คำว่าเมตไตยะ คือพระสกุลของพระองค์ มีความหมายคือเมตตานามว่า อาชิตะ หมายถึงไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ รวมความหมายก็คือจิตเมตตากรุณาของพระองค์ผู้ประเสริฐที่สุด ผู้ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนได้ ในสมัยที่พระ พระเมตไตยะเป็นสาวกของพระองค์ พระพุทธองค์นั้น มีลักษณะเหมือนดั่งปุถุชนทั่วไป ยังไม่ได้ตัดซึ่งอาสวะ ไม่เน้นการเข้าญาณฌานสมาธิ ไม่เน้นการตัดกิเลส เวลานั้นพระอุบาลี อาสวะสาวกของพระองค์ผู้เป็นเลิศด้านศีลวินัย เกิดความคาแคง เอ่อ คลางแคงสงสัย เอ่อ คาแคงใจนะผมในพระอาชิตะที่ดูแล้วยังเป็นปุถุชนทั่วไป ยังไม่ได้ตัดสิ้นกิเลส แม้ว่าจะออกบวชบำเพ็ญ แต่กลับไม่เข้าญาณนั่งสมาธิไม่เน้นตัดกิเลส แล้วจะเข้าสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้หรือ พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ไว้ว่า อาชิตะจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้แน่นอน อีกทั้งยังเป็นพระพุทธเจ้าที่ต่อจากพระศากยมุนี พระพุทธเจ้า มาปกโปรดในยุคปลายภัทรกัป ที่ยังมา เอ่อ ที่ยังไม่ได้รับการฉุดช่วย อวตาร ภาคเป็นฝูต้าฉือในสมัยหนันเปยเฉา ประมาณคริสตศักราช สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง ห้าร้อย หกสิบเก้า มีลักษณะของ สังฆวาส ที่แสดงถึงสามศาสนาหลักเดียวกัน พระเมตไตยะอวตารในสมัยนั้นเป่ยเฉา เป็นฝูต้าสือ ท่านสกุลฝู นามว่าฉี มีฉายาว่า สั้นหุยต้าสือ ภรรยาของ ท่านสกุลหลิว มีบุตรด้วยกันสองคน หลังจากตื่นแจ้งแล้วสำแดงปณิธานแห่งดำเนินแห่ง โพธิสัตว์ ไม่เพียงส่งเสริมภรรยาและบุตรบำเพ็ญเท่านั้น ตนยังสละไร่นาเพื่อจัดงานแสดงธรรมเทศนาอุปถาก ผู้บำเพ็ญทั้งหลาย ทุกครั้งที่ท่านฝูต้าสือเทศนาธรรม หรือบริจาคทานสร้างบุญกุศล ท่านมักสำรวจจิต ปรากฏรัศมีสีทอง ท่านเคยกล่าวกับผู้บำเพ็ญทั้งหลายว่า การศึกษาธรรมนั้นหากไม่ได้พบอาจารย์ผู้รู้หนทางพ้นการเกิด ย่อมไม่อาจเข้าถึงธรรม ในเวลานี้ข้าก็คือผู้รู้หนทางการเกิด เมื่อก่อนไม่ได้เปิดเผยตน บัดนี้ จะไม่ขอ ปิดบัง จะบอกแก่ทุกคนให้ทราบ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านฝูต้าสือเข้าวัง พบกษัตริย์หลีอูตี้ วันนั้นท่านฝูต้าสือสวมจีวรของสงฆ์ สวมหมวกนักพจน์เต่า และรองเท้าสำนักปราชญ์ กษัตริย์หลีอูตี้จึงถามท่านว่า เจ้าพระ สงฆ์ เจ้าเป็นพระสงฆ์หรือ ท่านฝูต้าสือกลับชี้ไปที่หมวก กษัตริย์ก็ถามต่ออีกว่า หรือเจ้าเป็นนักพจน์เต๋า ท่านฝูต้าสือก็ชี้ไปที่รองเท้า กษัตริย์ก็ถามอีกว่า เช่นนี้เจ้าเป็นนักปราชญ์ใช่ไหม ท่านฝูต้าสือก็ชี้ไปที่จีวรสวมใส่อยู่ ท่านแต่งสโลกรไว้ว่า หมวกนักพจน์เต๋ารองเท้านักปราชญ์จีวรพระสงฆ์ รวมสามศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกัน แสดงให้เห็นถึงธรรมหลัก แห่งสามศาสนามีหลักเดียวกัน อวตารภาคเป็นปู่ใต้หงซัน พระสงฆ์ ถุงย่าม ในสมัยอู่ใต้ วันเดือนปีเกิดไม่อาจตรวจสอบได้คริสตศักราชหนึ่งเอ่อคริสตศักราชเก้าร้อยสิบเจ็ด วางถุงย่ามลง แสนจะ อิสระเสรี พระสงฆ์ถุงย่ามอวตารในสมัยอู่ใต้ที่มณฑลเจ๋อเจียนอำเภอ ฟ่งหวง สรีระอ้วนท้วมสมบูรณ์ ท่าทางซื่อๆเซ่อๆไม่ถือสาหาความกับใคร ท่านเคยกล่าวว่า มีคนมาด่าเรา เราก็บอกว่าครับ มีคนมาตีเรา เราก็ล้มตัวลงเอง หากเขาถ่มน้ำลายใส่หน้า เราก็ปล่อยให้แห้งไปเอง เราก็ไม่เปลืองแรง เขาก็ไม่กลักกลุ้ม ท่านสะพายถุงย่ามติดตัวในวันนั้น มีพร้อมทุกอย่างเหมือนถุงวิเศษ ไม่มีใครรู้ว่าท่านชื่ออะไร จึงเรียกท่านว่า ปูใต้เหอชั่น พระสงฆ์ถุงย่าม ท่านกล่าวว่า เดินก็แบกถุงย่าม นั่งก็แบกถุงย่าม วางถุงย่ามลง แสนจะอิสระเสรี มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระภิกษุรูปหนึ่งถามท่านว่า อะไรคือความหมายแท้จริงของพุทธธรรม ท่านวางถุงย่ามลงแล้ว ยืน ยืนเท้าสะเอว พระภิกษุก็ถามต่อว่า ยังมีความหมายที่ลึกซึ้งอีกกว่านี้ไหม ท่านก็สะพายถุงย่ามแล้วเดินจากไป ก่อนที่ท่านจะละสังขาร ท่านนั่งอยู่บนก้อนหิน แล้วกล่าวสโลกว่า เมตยะองค์จริง นิรมานกายมากมายสุดขนา สอนสั่งผู้คนทุกกาเอ่อเมื่อการ แต่ผู้คนกลับไม่รู้จัก หลังกล่าวจบก็ละกายสังขารไป ภายหลังผู้คนจึงได้รู้ว่า แท้ที่จริงพระสงฆ์ถุงย่าม ก็คืออวตารพระภาคของพระศรีอริยเมตไตรยะนั่นเอง อวตารภาคเป็นพระบรรพจารย์จินกง ในยุคปายหยาง ศาสนาปราบสนองเกณฑ์วาระปกโปจัดเก็บงานสมบูรณ์ พระบรรพจารย์จินกงคริสตศักราช หนึ่งแปดสี่เก้า ถึง หนึ่งเก้าสองห้า ท่านสกุลรู่ นามว่าจงอี้ในราชวงศ์ชิง รัชสมัยกวนฉีปีที่ ยี่สิบสอง คริสตศักราช หนึ่งแปดเก้าหก ได้รับนิมิตจากพระอนุตตรธรรมมารดาให้เดินทางไปกราบขอรับ วิถีธรรมกับพระบรรพจารย์รุ่นที่ สิบหก พระบรรพจารย์ลิ่ว ในสมัยกวนฉีปีที่ ยี่สิบสี่ คริสตศักราช หนึ่งแปดเก้าแปด พระอนุตตรธรรมมารดาประทานพระโอพระโอวาทว่า หากจะถามหาเมตยะอยู่หนใด ภายใน สละชีเจียน พิจารณาดูให้ท่วงที ศีรษะสวมหมวกขนแกะแต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา ปากเอื้องเอ่ยสัจจวาจา เมตตากรุณาให้ทานเรื่อยไป ลืมตา หนทางลู่สองข้างแยก กลางจงแฝงหนึ่งอี้จุดแยบยล ตะวันเดือนประกอบกันเหอ เห็นชัดแจ้ง ในฝ่ามือมีอักษรเหยินและถง กับรวมกันเป็นอักษรถง ในสมัยราชวงศ์ฉีปีที่ สามสิบเอ็ด คริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์ห้า พระองค์รับพระองค์การของพระ เอ่อ รับพระองค์การเป็นพระบรรพจารย์นะครับผม เบิก เบิกวาระการไต่หยางนะครับผม ในวันที่ สอง เดือน สอง ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสองห้า พระบรรพจารย์ลู่ละกายสังขารกลับคืนสู่ฟ้า ในปีต่อมา พระองค์เสด็จมาแสดงบุญญาธิการที่สถานธรรมกวนอิม เมื่อเมืองจีหนัง มณฑลชันตง เป็นเวลาหนึ่งร้อยปี พระโอษฐ์เอื้องเอ่ยคัมภีร์จี้กงเมี่ยวเตียน อีกทั้งประ อ่า ประธานนะผม คัมภีร์หมีเล่อจนจริง คัมภีร์สัจจะเมตตยะถ่ายทอดสู่ชาวโลก พระศรีอริยเมตไตรเป็นพุทธะที่สนองเกณฑ์วาระมาในยุคไปอย่างนี้ ปรากฏการณ์บ่งบอกถึงการสนองเกณฑ์วาระแห่งพระศรีอริยเมตไตรเห็นได้จากชีวิตประจำวัน วัดวาอารามในปัจจุบันนิยมอัญเชิญองค์พระปฏิมาพระศรีอริยเมตไตรยะประดิษฐานไว้หน้าพระวิหาร ผู้คนทั่วไปล้วนชื่นชอบพระศรีอานและชอบมีองค์พระศรีอานตั้งไว้ในบ้าน เพราะเห็นว่าพระองค์มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เมตตาอารี สามารถนำโชคลาภมาให้ พระศรีอริยเมตไตรยะบำเพ็ญเมตตามาเป็นอนันต์กับความเมตตาคือความปรารถนาให้ผู้คนเป็นสุข ความสุขที่แสดงออกมาทางใบหน้าก็คือความยิ้มแย้มแจ่มใสออกมาอยู่ในการดำรงชีวิตก็คือความมั่งมีสีสุข จึงมีคนเทิดทูนพระศรีอานเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ โดยหลอมพระองค์ในพระปางถือถุง เอ่อ ถู ได้ ได้ถือถุงทองนะครับผม ถุงทองแบบว่าเหวียนเป้าประมาณนี้นะครับผม บางท่านก็เทิดทูนท่านว่าพระยิ้มหรือพระมั่งคั่ง ชาวตะวันตกเทิดทูนท่านว่า แฮปปี้บัดด้า พระแห่งความสุข หลักฐานจากพระสูตรคัมภีร์ของแต่ละศาสนาที่ยืนยันว่าบัดนี้เข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรแล้ว ในมหารัตกูฏสูตรบันทึกไว้ว่า พุทธองค์ทรงตรัสว่าเมตยะเอ๋ย เราขอกำชับเจ้าว่า ต่อจากนี้ไปอีก สองพันห้าร้อย ปี จะเข้าสู่ยุคปลายสัพพธรรม เจ้าจงรักษาพระรัตนตรัยอันเป็นพระสัพพธรรมไว้อย่าได้ขาดตอนลง สองพันห้าร้อย ปีที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ก็คือยุคปลายสัพพธรรมนั้น ก็คือยุคนี้คือยุคพระศรีอริยเมตไตรสลองฉลอเอ่อสนองเกณฑ์วาระนะผม นำมหาธรรมลงปกโปรดครั้งใหญ่ ในคัมภีร์ฟอซัวกัวหมีเร่อซันซิงโส ไส้เทียนบันทึก ถึงคำกล่าวของพระพุทธองค์ที่ตรัสแก่พระอุบาลีว่าเจ้าจงตั้งใจฟัง ในภายภาคหน้าอริยเมตไตรโพธิสัตว์จะเป็นสรณะที่ยิ่งใหญ่ของมวลเวไนย หากผู้ใดถืออริยเมตไตรยโพธิสัตว์เป็นสรณะ พึงรู้เถอะว่าบุคคลผู้นั้นจะสามารถดำเนินในอนุตตรวิถีได้โดยไม่ถอยห่าง พระพุทธองค์ ทรงพยากรณ์ไว้ว่า พระศรีอริยเมตไตรคือสรณะที่ยิ่งใหญ่ของเวไนยในยุคปลายพระสัพพธรรม ผู้ที่ปรารถนาจะหลุดพ้น ได้รับความอิสระเสรีอย่างแท้จริง พึงถือพระศรีอริยเมตไตรเป็นสรณะ ในคริสต ธรรมคัมภีร์ไบเบิล ได้บันทึกถึงก่อนที่วันพิสาเอ่อพิพากษาโลกครั้งใหญ่ จะมาถึงเวลานั้นจะมีพระเมสสิยา อวตารสู่โลกปกโปรดชาวเวไนย นักวิชาการที่เอ่อเลื่องชื่อได้ศึกษาค้นคว้าและทำการแปล พวกเขาสันนิษฐานว่าพระศรีอริยเมตไตร และพระเมสสิยา พระผู้ช่วยให้รอดน่าจะเป็นพระองค์เดียวกัน ในคริสต์ พระคัมภีร์ บทวิภาเอ่อบทบทวิวารนะครับผม ได้ทำนายถึงการมาเยือนของวันสุดท้ายของโลก ยุคสามวาระท้ายจะเกิดสภาพการต่างๆ ได้แก่ดีกับชั่ว หยกกับหิน แยกกัน ฟ้าทำการคัดล่อน สรรสร้างสภาวะการใหม่ หากมองจากสภาวะการในปัจจุบันแล้ว แต่ละเหตุการณ์ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจริง ซึ่งที่กล่าวไว้วันพิพากษาโลกนั้นคือ เอ่อ ก็คือนะผม เอ่อ ธรรมะลงปกโปรดพร้อมกับภัยพิบัติในยุคปลายหยาง คนดีก็ได้รับการฉุดช่วยนะผม คนชั่วจะประสบเพศภัย สาม ความโดดเด่นของธรรมวิถีพระศรีอริยเมตไตร บำเพ็ญในครัวเรือน ดำเนินมนุษยธรรมสมบูรณ์ ก็ย่อมบรรลุอนุตตรวิถี ธรรมวิถีแห่งพระศรีอาน เป็นการบำเพ็ญในครัวเรือน สอดคล้องกับวิถีการบำเพ็ญในศาสนาปราชญ์ ล้วนเพื่อโปรดฉุดช่วย สาธุชนชายหญิง โดยไม่ห่างจาก ชีวิตประจำวัน ทุกคนครอบครัว ร่วม ร่วมบำเพ็ญนะครับผม กันอย่าง สุขสมานฉันท์ รากฐานของ การบำเพ็ญธรรมอยู่ที่หลักมนุษยธรรม รากฐานของหลักธรรม อยู่ที่บิดามารดา พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์เมตตาไว้ว่า ในบ้านมีพระพุทธสององค์ ปวดใจนัก ชาวโลกไม่รู้จัก สององค์นั้นมิได้ หลอมด้วยทองคำ หรือแกะสลักด้วยไม้จันทน์ นั่นก็คือพ่อกับแม่ ของตนในชาตินี้ ท่านเป็นเสมือนดั่งสักยมุนี พุทธเจ้า อมิตพระพุทธเจ้า หากสามารถปฏิบัติท่านด้วยเคารพจิตใจ ใหญ่ต้องไปสร้างบุญกุศลที่ไหนอีก หลักมนุษยธรรมนั้น นอกจากจะต้องกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาแล้ว ยังต้องดำเนินในหลักคุณสัมพันธ์ห้าให้สมบูรณ์พร้อม หากดำเนินมนุษยธรรมสมบูรณ์ก็ย่อมบรรลุอนุตตรวิถีกระจ่างแจ้งในอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่เน้นการเข้าฌานนั่งสมาธิไม่เน้นการตัดกิเลส การเข้าฌานนั่งสมาธิก็เพื่อตัดกิเลส ขจัดความคิดที่ฟุ้งซ่าน ทำให้กายใจและจิตญาณสมานเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่เหตุใดธรรมวิถีแห่งพระศรีอานจึงไม่ได้เน้นการเข้าฌานนั่งสมาธิ ไม่เน้นการตัดกิเลส นั้นเป็นเพราะเดิมที จิตญาณวิสุทธิ์ผ่องแผ้ว เดิมทีไม่มีสักสิ่งใด เช่นนี้แล้วจิต ก็เจริญสมาธิอยู่แล้ว จึงไม่มีกิเลสใดๆให้ตัดสิน อีกทั้งธรรมวิถีแห่งพระศรีอานนั้นคือโลกีธรรมวิสุทธิภูมิแห่งพระศรีอานนั้นอยู่บนโลกมนุษย์ไม่ห่างจากเวไนยจึง จึงไม่ต้องออกบวชบำเพ็ญ จะต้องเข้าหามวลชน ดำเนินในโพธิสัตว์มรรคนี่ก็คือ คำกล่าวที่ว่ากิเลสก็คือพุทธอาโพธิขออภัยผมกิเลสก็คือโพธิ นั่นเองหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์กระจ่างแจ้งธรรมญาณธรรมวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ พระศรีอานนั้นก็เป็นการถ่ายทอดอนุตตรญาณเป็นอสง อ่าเป็นอสงคตธรรมธรรมที่ไร้การปรุงแต่งอาศัยหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ทำให้สามารถฟื้นฟูสู่จิตญาณเดิม กิเลสก็สลายหายไปได้เองธรรมวิถีนี้อยู่เหนือ หลักธรรมคำสอนอาศัยเพียงศักยภาพของจิตเดิม ผู้ที่ได้รับหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ เมื่อค้นพบจิตเดิมแล้ว ก็บังเกิดจิตเมตตาถือศีลกินเจ เข้าสู่หนทางการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม นี้เป็นการสนองไปตามเหตุปัจจัยบำเพ็ญของพระศรีอาน ธรรมวิถีแห่งพระศรีอาน คือการบำเพ็ญเมตตาสมาธิ เห็นเวไนยเป็นดั่งบิดามารดาของตน จากทุกภพทุกชาติในอดีต จึงไม่อาจไปทำลายพวกเขา และปฏิบัติต่อมวลเวไนยด้วยจิตที่มีเมตตา มหาเมตตา แม้กับผู้ไร้บุญสัมพันธ์ มีมหาเมตตากรุณาเห็นเขาเป็นดั่งเลือดเนื้อเดียวกัน การปราก สี่ การปรากฏขึ้นจริงของพระวิสุทธิภูมิบนโลกมนุษย์ เมื่อดำเนินมหาธรรมจะสำลิดผล บ้านเมืองจึงเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตน มหาปณิธานของพระบรรพจารย์เมตไตรยะ ก็คือแปรโลกีนี้ให้เป็นแดนดอกบัวบาน เป้าหมายสูงสุดของเหตุปัจจัยแห่งพระศรีอาน ก็คือสร้างวิสุทธิภูมิบนโลก ในเวลานั้นโลกบังเกิดสันติสุข ดำเนินมหาธรรมได้จนสำฤทธิ์ผล บ้านเมืองก็จะเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตน ศิษย์แห่งยุคไปหยาง ควรรวมหนุนช่วยพระศรีอานลุล่วงงานใหญ่แห่งการปรกโปรดในยุคไปหยาง ฉุดช่วยเวไนยผู้มีบุญสัมพันธ์อย่างกว้างขวางด้วยจิตเมตตาดั่งโพ ดั่งพระศรีอานนะครับผม ดำเนินจริงในปฏิปทาแห่งพระศรีอาน นั้นคือใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจกว้างขวาง มีจิตใจเมตตา โปรดฉุดช่วยตามบุญสัมพันธ์ ส่งเสริมมวลเวไนยให้ถือศีลกินเจ ละเว้นการเข่นฆ่า ปลดปล่อยชีวิตสัตว์ ทุกคนสำแดงจิตพุทธะ ทุกครอบครัวบังเกิดอริยปราชญ์ ในคัมภีร์ฝอซัวกัวหมี่เร่อเซี่ยชิงจิงบันทึกไว้ว่า ในเวลานั้นสภาพดินฟ้าอากาศและฤดูกาลเป็นไปตามธรรมชาติไม่แปรไม่แปรปรวนนะผม ผู้คนไร้ซึ่งทุกภัย ไม่ค่อยมีโรคโกรธหลง จิตใจสุขสงบ ไม่มีความคิดขัดแย้งกัน เมื่อพบหน้ากันก็ยินดีปรีดา เปรมปรี มีปิ ปิยวาจาต่อกันนะครับผม ใช้ภาษาเดียวกัน เวไนยได้รับการโน้มนำจากธรรมวิถีแห่งพระศรีอาน สามารถสำแดงจิตพุทธะไร้ซึ่งความโกรธ โลภโกรธ หลง ทุกครอบครัวบังเกิดอริยปราชญ์ สรุป พระบรรพจารย์อริยะถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนมาเนิ่นนาน สามพัน ปี ในอดีตปลูกต้นกล้าแห่งธรรม มาบัดนี้ผลออกดอกออกผล เหตุปัจจัยแห่งพระศรีอาน ปูทางมาหลายพันปีแล้ว บัดนี้ยุคไปหยาง ถึงกาลอันควรที่พระศรีอานสนองเกณฑ์วาระ พวกเราได้พบพานสุข พระวาระนี้ ก็ควรถนอมรักษาโอกาสนี้ไว้ให้ดี ศิษย์ยุคไปหยางต้องเป็นนิรมานกายของพระศรีอริยเมตไตร พระอาจารย์เมตตาว่า ทุกคนในครอบครัวพระศรีอาน พึงสำแดงจิตใจที่มีเมตตามหาเมตตาแม้กับผู้ไร้บุญสัมพันธ์ มีมหากรุณาที่เห็นสรรพสิ่งเป็นหนังเลือดเนื้อเดียวกัน จึงจะปรากฏนิรมานกายแห่งพระศรีอาน ผู้มีเมตตากรุณา พึงบ่มเพาะคุณธรรมให้สูงส่ง โดยมีจิตใจกว้างขวาง อบอ้อมอารีต่อเวไนย กัดกลืน ความอดสู้ จึงจะปรากฏนิรมานกายแห่งพระศรีอาน ผู้มีความใจกว้าง พึงทุ่มเทใจบำเพ็ญ โดยแปลกิเลสเป็นโพธิ ความตื่นแจ้ง เข้าสู่อารัญญิสมาธิขยายความผม อารัญญิสมาธิหมายถึง สมาธิอันสงบคือไม่แบ่งเขาแบ่งเรา ไม่แบ่งใครสูงใครต่ำ อริยะหรือปุถุชนล้วนมีความเสมอภาคกัน ไม่ยึดติดในความว่าง หากยังยึดติดก็จะเกิดการแบ่งแยกและโต้แย้ง เช่นนี้แล้วจะเวียนอยู่ เอ่อ เวียนวนอยู่ในการเกิดตายนั่นเองนะผม จึงจะปรากฏนิรมานกายแห่งพระศรีอาน ผู้มีความปิติยินดี พึงมีพลังการแบกรับ โดยกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมไม่บ่ายเบี่ยงกับสิ่งที่ควรทำ จึงจะปรากฏนิรมานกายแห่งพระศรีอาน ผู้ปกโปรดฉุดช่วยมวลเวไนยตามบุญสัมพันธ์นะผมก็บทที่สองก็จบเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะต่อบทที่สามกันนะครับผม หากข้าพเจ้านะผมเอ่ยพระนามอักขระไม่ถูกต้องกราบบิดรบรมครู ประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวข้าพเจ้า และพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ